ผมเทปเองนะครับ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กับ ABA กันอีกแล้วนะครับ ก็สืบเนื่องจากคลิป 2v2 โคคุชิโบเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมได้ไปอัพ patch มาเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆก็ไม่ได้อัพมาเยอะหรอก อัพมานิดเดียวนะครับ เพราะว่าผมไปดู patch buff nerf ของ ABA ตอนนี้แหละ คือมันเยอะมากนะครับ ตัวละครที่โดน nerf เนี่ยมันเยอะแบบเยอะจนถ้าผมเอามาทำคลิปเนี่ยมันน่าจะยาวได้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยนะไอ้ buff nerf ของ patch นี้เนี่ยมันเยอะเกินนะครับก็เลยไม่ได้อ่านจนหมดนะอ่านแค่ตัวละครที่ผมรู้สึกสนใจนะครับเพราะงั้นคลิปนี้เนี่ยผมจะเน้นไปทางด้านตัวละครที่มันกากชิบหายแต่งูมันก็ดัน nerf มาอยู่ดีนะครับจะมีตัวอะไรกันบ้างก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับมาฮะตัวแรกเดี๋ยวผมเล่นเป็นซุนซุยแล้วกันนะครับคือปกติผมเล่นซุนซุยบ่อยนะเพราะงั้นผมก็เลยสงสัยนะครับว่ามันจะ nerf ซุนซุยมาทำไมวะอ๋อเดี๋ยวนะ คือปกติตัวซุนซุยมันค่อนข้างจะ balance แล้วเว้ยก็เลยไม่เข้าใจว่ามันจะ nerf มาทำไมวะ ไอ้ตัวแม่งแบบต้องมานั่ง aim มันด้วยเอา combo one shot อะแถมทำติดยากมากด้วยนะครับถ้าคุณไม่ได้ฝึก combo มันอะ แล้วเนี่ยแล้วผมเจอตัวเชี่ยอะไรอีกเนี่ย นั่นไงแยกกูตายโอยังเขา combo โอเค ตัวใหม่ๆมัน skill เร็วมากเลยนะครับเดี๋ยวนี้ดูดิกดปุ๊บไปปั๊บกาแตกสุดกองแล้วมึงดูท่ากู skill 4สุดโหดไอ้เหี้ยมัน nerf ไปทำไมก็ไม่รู้เรียบร้อยน้อง เอ้า อะไรวะ แน่นอนสไลด์ต่อย นี่ไง เฮ้ยจะปั๊บปั๊บปั๊บงงอะดิงงอะดิ นี่ไงเทคนิคมิฟูเนะไอ้น้อง <laughs> ทุกวันนี้ยังใช้ได้อยู่ ปั๊บเรียบร้อยโอ้โหอ๋อสวย basic combo มันต่อได้แค่นี้จริงๆอะตอนนี้ซุนซุยอะ โอ้เรียบร้อยผมตาย ดู combo มันนะฮะ combo สุดจะง่ายอะ <laughs> โอ้กูตายเหี้ยซุนซุยตอนเนี้ย skill 3ต่อ combo ไม่ได้ 100% แล้วนะครับส่วน skill 4เนี่ยต่อ combo ได้อยู่นะฮะแต่ว่าต่อยากมากนะครับก็ไม่รู้มันจะ nerf มาทำไมเหมือนกันนะถ้าสีมันทำให้ต่อยากขึ้นเนี่ย สงสัย คนโอเคเหี้ยกาแตกมึงก็เนาะ nerf หน่อยก็ดีนะครับตัวละครใหม่อ่ะกาแตกมึงแบบสุดยอดมากอ่ะแต่ละตัว เนี่ยคุณเห็นปะแม่งแบบตัวถลายไปมาโอ้นี่ไงต่อ combo ไม่ได้กูกระโดดไม่ติด <laughs> ไอ้จริงต่อให้กระโดดติดมันก็ต่อยไม่ได้อยู่ดีแหละมัน down slam knockback โคตรไกลเลยนะครับไม่รู้จะปรับมาทำไมเหมือนกันนะตัวไม่ได้ combo ง่ายเลยเพื่อนซุนซุยอ่ะมึงต้องกากขนาดไหนถึงไปเจอซุนซุย 40 หรอวะกูถามดิเชี่ย เกมตัวเองเคยเล่นบ้านไหมเนี่ยกูตายเนี่ยมึงดู combo มัน <laughs> โอ้ย combo ปัญญอนจิพายหรือ buff nerf ABA ถ้ามันเร็วมากเลยนะครับดีนะเขา nerf กาดแตกมา เนี่ยแล้วมึงดูท่ากูโอ้โดดไม่ติดเชี่ยขาติดพื้น เรียบร้อยไม่หันหลังมาบล็อก basic combo สวยแต่กูสวยไม่ได้ท่าแม่งไม่มีเอ็นแลกเลยบินพลาดก็ควรจะมีเอ็นแลกนะ ไอ้เชี่ย ข้องิวนี่เรียบร้อยแป๊บหนึ่งนะผมอยากลองไอ้ trick ไอ้นี่วะมันยังทำได้ปะวะ อ้าวยังทำได้นี่หว่า อ้าวแล้วกูทำเหี้ยอะไรกูเนี่ยอ้าวเรียบร้อยไอ้น้องกูแพ้ <laughs> Random เดี๋ยวผมเล่นคนละ2แมตช์แล้วกันนะฮะต่อ1ตัวเนาะเพราะว่าตัวละครมันเยอะนะครับ ขอเล่นสัก2แมตช์พอแล้วแล้วก็เปลี่ยนตัวละครนะครับเจอกับ ตัวเชี่ยอะไรเนี่ยจำออแลกหน้า โอ้โหกาแตกสุดโกงเนี่ยเขาไม่เข้ามาต่อยต่อ combo อะไรมึงวะเนี่ยเพื่อนทำอะไรอะตัวละครตัวนี้ก็โดน nerf มาเหมือนกันนะฮะร่างแรกเนี่ยเหมือนจะต่อ combo ไม่ได้สักท่าแล้วนะครับ <laughs> กลายเป็นตัวสแปมสุดยอดอะ โคตรสแปมเลยอะตัวมันตอนเนี้ย เรียบร้อยน้องเจอกู one shot combo ต่อยโคตรยากเลยเหี้ยจะปรับมาทำไมเนี่ยอ๋อเรียบร้อย1 2 3 4เอ้าเชี่ยงัดไม่ขึ้นแม่งคลิกขวาคลิกขวาเพื่อต่อยขึ้นเลยใช่ จะปั๊บปั๊บ ตามไม่ทันนะดิโอเคมันตามทันไอ้ปัญญาอ่อนต่อ combo ไม่ได้แล้วสุดยอดมากสิ่งที่ควรจะ nerf ที่สุดใน ABA แต่อันนี้มึงไม่ควร nerf เพื่อนฮัลโหล ไอ้เหี้ย ถ้ามันโอเคเรียบร้อย มาแล้ว combo shot ว้าว นี่คาเงอุนิจะ nerf มาทำไมโอ้ต่อ combo ไม่ได้สักท่าเลยเหี้ยคือท่าสี่ nerf กูยังพอเข้าใจไว้เพราะว่ามันเปิดโกงไอ้ผู้พัฒนามันอาจจะกากบล็อกไม่เก่งนะครับ แต่ท่าสามเนี่ยกูไม่เข้าใจมึงจะ nerf มาทำไม มึงจะทำให้มันต่อ combo ยากทำไมเพื่อน อ๋อเฮียไม่มีแอนิเมชัน โอ้โหผมตาย เรียบร้อย มาแล้ว one combo กูจะตามไปต่อยต่อยังไงวะเฮีย โอ้โหกาแตกมึงก็นี่ก็น้อยเชี่ย โอ้ย คือตัวมัน combo ไม่ได้แต่มันก็ยังสแปมได้ไงแต่ซุนซุยกูทำหาอะไรได้บ้างวะเนี่ยกาแตกกูไม่ได้โกงนะสเน็ก อ๋อนี่ไอ้กาแตกโกงแล้วครับ <laughs> โดนลบไม่เป็นกดดิ skill อะ แม่งกดจริงไอ้เชี่ยเร็วก็เร็วใหญ่ก็ใหญ่ hitbox โอ้ยอย่าลองอย่าลองกูไม่ให้ท่องเดี๋ยวมันได้โหมด ได้บทมาอันนี้ไม่ตลกนะอ๋อเรียบร้อยเคาน์เตอร์มั่ว กู combo basic ไอ้น้อง <laughs> ไม่คิดจะต่อยสวนด้วยนะ ไปแล้วครับจบเกมไม่เล่นโหมดเพราะว่าถ้ามันได้เล่นโหมดกูก็แพ้ เรียบร้อยทำไมถึงกระโดดหลบ skill กากๆนี้ไม่เป็นมาเพื่อนมึงกด skill ปุ๊บมึงตายไม่ได้โมนะไม่ได้ขู่ด้วยแต่มันคือความจริงเพื่อน เรียบร้อย GG ครับ มาตัวต่อมาเดี๋ยวผมขอเล่นเป็นคุโจโจทาโร่แล้วกันนะครับปกติคุโจโจทาโร่สำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้เก่งเลยนะครับแต่จริงๆมันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นหรอกตัวละครมันก็คือสมดุลน่ะคุณเข้าใจปะมันสมดุลนะฮะมันเล่นยากกาดแตกมันกากนะครับแต่ว่ามันมี one shot combo ไง แต่คือมันสแปมกาดแตกไม่ได้ฮะมันแพ้ทางตัวละครสแปมอ่ะแต่ไม่กูรู้ว่ามันจะไป nerf combo กูโจโทโร่มาทำไมนะ แล้วทำอะไรเพื่อน nerf เชี่ยอะไรปัญญาอ่อน นิ้วกูยังยาวเหมือนเดิมไอ้น้อง เดี๋ยวมึงเจอกาดแตกสุดโกงกู เฮ้ยจะ ไอ้น้องทำเชี่ยอะไรกูเทปนี่จิ้มนะไปบล็อกก่อน ผมว่าผมชนะแล้วแหละคนนี้เขาสู้โจทาโร่ไม่เป็นนะครับ โอ้โหต่อยไม่โดนไอ้เชี่ย M1 stand โหด โอ้โหทำอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมมัน knockback อย่างนี้วะมึงก็โดน nerf เหรอเพื่อน อ้าวเรียบร้อย แทง1 2 3 4 skill สุดไอแอก nerf มาแล้วด้วยนะท่านี้ปกติก็ช้าอยู่แล้วจะ nerf ให้มันช้าขึ้นกว่าเดิมอ่ะสุดโหดไปเลยอ่ะ กาแตกสุดโกง knockback แต่ damage เท่าเดิมปัญญาอ่อนชิบหายสรุปทั้งตัวมันก็ยังมีดีแค่ Starfinger เหมือนเดิมอ่ะ โอ้โหบล็อกไม่ทัน ต้องระวังเขาหมุนตัวเตะนะครับ โอเคเขาไม่หมุนเขาสไลด์แทนแล้วพี่ชายไปกดปุ่ม F เลยลองสัมผัสปุ่ม F เบาๆดูเพื่อนโอเค ล่าท่าสุดโหดไอ้เชี่ยจะ nerf มาทำไมเนี่ย skill มัน โอ้โหต่อยไม่สู้ โอ้ combo อะไรวะเนี่ย หาจังหวะแทงเขานะฮะ จังหวะนี้แหละไม่โดนอ๋อแต่ M1 ได้ นี่ไง เอาล่ะเอาบล็อกไปแตกคืออะไรวะ อ๋อเชีย knockback อีกสุดยอด สวยเรียบร้อยเรียบร้อย GG ครับ GG ครับ ย่าเลยย่าเลยเดเซมีอะไรจะบอกถึงแม้ว่าร่างปกติกูจะโคตรกากแต่ตอนนี้ร่างโหมดกูเก่งเหมือนเดิมไอ้น้อง ต่อ combo ได้3ท่ากูไม่อยากจะโม เนี่ยโหมดมึงควรจะ nerf เนี่ยเหี้ยไป nerf ทำเหี้ยอะไรร่างแรกเนี่ย โอ้เจอกับซาโตรุโกโจอ่ะตัวนี้ก็โดน nerf มาเหมือนกันนะฮะโกโจเนี่ยจำไม่ผิดท่า2มันโดน nerf มาให้ต่อ combo ไม่ได้แล้วนะครับ ไอ้เชี่ยตัวปกติมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะ เนี่ยมันต้อง M1 เทอย่างเดียวเลยนะครับโกโจอ่ะเป็นไงไอ้แขนกูนี่ก็ buff สักทีเหอะถ้าจะทำให้มันช้าขนาดนี้แล้วทำอะไรเนี่ยเพื่อน แทงนะ อ๋อ โอเค เฮ้ยกาแตกสุดโกง เรียบร้อย กูมีแทงแล้วนะเพื่อน ระวังกูแทงเข้าไปนะโอ้เชี่ยแม่ง reflex ไม่ทัน ระวังกูแทงนะเพื่อนระวังนิ้วยาวๆนะเรียบร้อย <laughs> อยู่ๆก็มาเคาน์เตอร์เอาไม่ตายกรุณา buff damage ด้วยครับถ้าจะทำให้มัน knockback เหรอโหล นี่ไงไม่บล็อกไงไม่บล็อกท่าสุดโกงของโจทาโล สวย basic combo ชิบหายเลยต่อยแล้วไม่ตายสมัยก่อนนี่มึงตายแล้วนะเพื่อนไม่อยากจะโม้ เฮ้ย จริงๆแล้วตัวมันยังเก่งอยู่วะ ดูดิ ตัวยังโหดไอ้น้องว้าว เฮ้ยแต่กี้มันเป็น trick ครับ นี่ไงตัวแม่งคนโดน nerf อะจะกิน skill ตะกี้มันควรจะสั้นกว่านี้นะครับ ไอ้ต้อง nerf เพิ่มวะเนี่ยท่าสามไม่ควรมี stun แล้วนะฮะตอนนี้ แล้วก็ท่าสองเนี่ยควรจะกาแตก knockback นะครับ โอ้โหแทงไม่โดนอะไรวะ นิ้วกูทะลุผ่านทวงไปเลยนะเพื่อนเฮ้ย ผมโหมดละจบเกมละโหมดเชี่ยนี่อย่างโกงเลยนะฮะ skill เชี่ยเนี่ย skill อะไรเนี่ยอย่างโกงเลยฮัลโหล แล้วท่านี้แม่งก็อย่างแรงอ่ะต่อ combo ได้แต่กูไม่ต่อกูหยุดเวลา ทำให้คลิปมันยาวขึ้น <laughs> ทำไมมันดูเหี่ยวๆอย่างว่าไอ้เหี้ยตัวละครGG ครับ
Touchy.
โอเคมา ตัวต่อมาเดี๋ยวผมเล่นเป็นกิลกาเมสแล้วกันนะฮะหนึ่งในตัวละคร main ของผมที่ทำให้ผมเนี่ยอยากจะเลิกเล่นเกมนี้ทันทีเลยนะตั้งแต่มันบอก nerf มา คือกิลกาเมสตอนเนี้ยมันโดน nerf skill 2กับ3ในร่างปกติทำให้ต่อ combo ไม่ได้นะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะ nerf ทำไมเหมือนกันนะปกติกิลกาเมสตัวแม่งอย่างกากไอ้เหี้ยจริงๆนะไม่มีเชี่ยอะไรเก่งเลยอะ M1 มันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะครับกิลกาเมสเวลา M1 เนี่ยมันห้ามเดินนะ แล้วมัน M1 อันนี้ด้วยนะครับมีแหลกต่อยแล้วแม่งกับโดน skill สวนได้อะอย่างปัญญาอ่อนนะ เนี่ยไง combo สุดโหด เนี่ยเห็นปะเนี่ยต่อโมไม่ได้นะฮะท่า2มันล็อกไว้แล้วนะครับ แล้วท่า3นี่ก็ knockback ไกลขึ้นนะครับไม่รู้ว่าจะ nerf มาทำหาอะไรเชี่ย def แม่งต้องกากขนาดไหนวะเนี่ยกูถามจริงเหรอฮัลโหล โคตรต่อยไม่โดน เนี่ยเห็นปะคือมันขยับนิดเดียว M1 มันไม่ล็อกเลยนะครับกิลกาเมสนะ โหงัดไม่โดน เรียบร้อยทำอะไรเนี่ยเพื่อน ทำอะไรครับ คลิปนี้อาจจะบ่นเยอะหน่อยนะครับขอโทษด้วยแล้วกันเนาะ โอ้ย ทำอะไรเดี๋ยวเพื่อน basic combo เป็นไงครับโอ้โหไม่โดนไอ้มันเป็น nerf ใหม่อีกปะเนี่ยฮัลโหลเดี๋ยวไอ้ปกติมันต่อ combo ได้นะถ้าดาว slam อย่างนี้อ่ะแต่มันไม่ถูนะครับ อ๋อจับอากาศจับอะไรครับน้อง เอ้ามันไม่ล็อก เรียบร้อยตาย เปิดมาโอเคพุ่งแล้วก็กาดแตกกัดหน้าเพราะงั้นผมจะสาดศึกใส่มันนะครับแล้วก็ combo เฟ combo โหด กูต่อยสวนไม่ได้เพราะมัน skill หนึ่งอยู่ เรียบร้อย เนี่ยเห็นป่ะมันเดินแล้ว M1 มันไม่ล็อกเป้าเฮ้ยตัวมึงไม่ได้เก่งไอ้เชี่ยมึง ไอ้เหี้ยโอ้มาผมเปิดโหมดแล้วนะฮะรีบเล่นรีบจบคลิป โหมดกูแม่งก็ยังเก่งเหมือนเดิมอ่ะติดอย่างเดียวคือ cooldown นานไปหน่อย โอ้โห M1 ผิด ไม่ตายเลยเชี่ย มึงแพ้แล้วเพื่อน บัลลังก์ของราชาไอ้น้อง ถ้ากูยังโหดไอ้เชี่ยล่างโหมดอะไม่อยากจะโม้ What the fuck แต้มติดลบ20มึงมาจับเจอกูได้ยังไงเนี่ยไอ้เชี่ยบ้าปะเนี่ยระบบจับคู่ ABA เปิดมาแล้วยืนนิ่งอย่างนี้ฟรี combo นะ โอ้โห 3 4โอ้มึงดูดิ M1 มันอะมันเก่งยังไงวะสเน็กมึงบอกเหตุผลที่ nerf มันมาดิคือมึงต้องเล่นเกมตัวเองกากขนาดไหนวะเนี่ยกูเริ่มสงสัยแล้วเว้ยไอ้เชี่ย โอ้แล้วทำยังไงเนี่ยโอ้ย เนี่ยแล้วทาเชี่ยนี่ก็ไม่โดนอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่ขนาดทำ trick ที่แม่งแบบไม่ถูกนะไอ้เชี่ย ปัญญาอ่อนชิบหาย ท่านี้แม่งก็ต่อ combo ไม่ได้แล้วนะ damage ก็ไม่คิดจะ buff มันด้วยนะ ทำให้แบบต่อ combo ไม่ได้ damage ก็ไม่คิดจะ buff อะสุดยอดจริงๆเลยสมองไอ้ อันนี้ก็กดแต่ skill ยังเลยเนี่ยทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเอาออกเกมขอบคุณมากครับกูจะได้ไปเล่นตัวอื่นสักที เคมาเดี๋ยวผมเล่นตัวละครสุดท้ายแล้วนะฮะตัวละครตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวละครที่พิการที่สุดใน patch นี้แล้วนะครับและตัวที่ว่าก็คือโบลี่ครับเฮ้ยโบลี่ตอนนี้โคตรกากเลยเว้ยตัวละครมันกากกว่าม็อบอีกนะฮะเนี่ยเชี่ยม็อบยังเก่งกว่าอีกอะคือโบลี่ patch เนี้ยเพียงแค่คุณสัมผัสปุ่ม F เบาๆคุณก็ชนะมันแล้วนะครับ คือถ้าหนึ่งโบลี่ร่างปกติเนี่ยมันไม่กากแตกแล้วนะฮะแล้วก็ต่อ combo ไม่ได้นะครับแถมมี end lag ด้วยนะฮะเราใช้เสร็จไม่ว่ามันจะโดนไม่โดนแม่งก็จะติด end lag อะคือไอ้เชี่ยตอนนี้มัน end lag ทุกท่าจริงอะโบลี่อะไม่อยากจะโม้เลยอะโอ้โหไม่โหลด โอ้โหแล้วเฮ้ย เนี่ยเห็นปะโอ้เนี่ยผมบล็อกไม่ได้นะฮะคือมันจะ nerf มาทำไม <laughs> กูตายไอ้เหี้ยโอ้ไม่ตายตัวมันไม่มี one shot combo นะครับผมลืม แต่ว่าตัวกูตอนนี้ก็ทำหาอะไรไม่ได้เหมือนกันมึงคิดว่าท่าสองมันกาแตกโกงมากมันเพื่อน โอ้โหเฮ้ยเรียบร้อยน้องลากไปกิน combo สุดโหด นี่ไงไอ้เหี้ย stun ไม่มีเลยโอเคโอ้ยังไงน้อง โหกด skill ไม่ติด ไม่เป็นไรมันเข้ามากดใกล้ๆผมทำไมเนี่ยเฮ้ย อ๋อโอเคเขาไม่สวนโอเคสัตว์คือถ้า patch เนี้ยคุณเจอโบลี่ใน1-1 rank นะฮะคุณก็แค่กดสัมผัสปุ่ม F เบาๆอ่ะคุณชนะเลยนะครับ <laughs> มึงก็แค่ตั้งการ์ดเนี่ยเหมือนไอ้เชี่ยนี่ทำเนี่ยโอ้โหกูทำเหี้ยอะไรกูเนี่ยสัส โอ้ยถ้ามันโดนเรื่อง hitbox มาดีกว่าแต่ก่อนมัน hitbox กว้างกว่านี้นะ แต่ก่อนนี่กูนึกว่า uppercut ล้านเมตรไอ้สัตว์เปิดมาเขาจะยิงคำอันนั้นไงเชี่ยถ้าโคตรพันยอนเลยเร็วชิบหาย ไม่มีประโยชน์อะไรด้วยนะ สวย ไม่บล็อกด้วยสุดยอดคนนี้ไม่ได้ตาม patch นะเนี่ยน้อง ไม่อัพ patch ระวังนะ <laughs> เฮ้ย อย่าได้ประมาทแม้แต่วินาทีเดียวไอ้น้อง พวกกูต่อ combo เหี้ยเลยนะบ้างเนี่ยกันเหรอ เฮ้ยชิบหายอ๋อ เฮ้ยมึงมาดิเชี่ยยิงสวนนะ กูจับนะเรียบร้อย ไถไปอัดมุม ต่อ combo ไม่ได้ไม่เป็นไรกูเปิดโหมดแล้วโหมดโบลี่นี่โดน buff มานะฮะ skill หนึ่งตอนนี้เหมือนจะต่อ combo ได้แล้วมั้ง คือทำอะไรเพื่อน <laughs> เคาน์เตอร์ทำไม ไอเชี่ย โอ้โหกด skill ไม่ติด skill หนึ่งสุดโกง แม่งโกงอยู่ท่าเดียวไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอเล่นท่าหนึ่งแล้วกันนะครับ กด4ไปแล้วมันโดนสวนได้ไงอะน้อง สวย เคไม่สวยแล้วไอ้เชี่ย โอ้โหกาแตกไม่มี stun เลยหรือไงวะตะกี้โอ้ยผมแพ้แล้วเนี่ย อ๋อไม่ knockback เรียบร้อยไม่มีท่าสองด้วยนะตะกี้ใช้ไปทำไมครับ ใช้ไปทำไม skill สุดโกงมึงอ่ะโอเครู้เรื่อง อ้าวยิงอะไรครับน้อง เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่โดน ไอ้เหี้ยคนที่เขาเล่นโหมดไม่เป็น ผมบอสู้ได้อยู่โอเค เล็งมาอย่างไกลเลยเรียบร้อยถ้าเอ็นแหลกโคตรเยอะจะกดทำไม ตายคูเชี่ยนึกว่าจะไม่ตายแล้วเมื่อกี้โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมตอนแรกว่าจะเล่นอีกสักตาหนึ่งแต่ไม่เอาละผมเจ็บคอนะครับก็นั่นแหละก็หวังว่างูเขาจะ buff ตัวละครกลับคืนมาให้เป็นเหมือนเดิมด้วยนะครับ อันนี้ก็มีแต่ต้องมานั่งรอลุ้นกันเอาอีกทีนะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย